Hello แรงกว่าสายฟ้าฟาดก็ลลิสาคนนี้นะคะทุกคนได้อัปเดตข่าวกันยิกๆอีกแล้วนะจ๊ะ เพราะว่าในที่สุด สามสิบสาม นาทีที่ผ่านไปทีเซอร์ตัวแรกของน้องทะลุ หนึ่ง ล้านวิวเป็นอันเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ ไม่ต้องรอถึงชั่วโมงนะคะ สามสิบ กว่านาทีเท่านั้นทะลุล้านแตกไปแล้วนะคะ เออ แค่ทีเซอร์จะเอากันขนาดไหนคะ บอกสิจ๊ะนะ ขนาดทีเซอร์สั้นๆนะสั้นมากๆนะคะ ทุกคนยังตื่นเต้นนะหวีดแตกกรี๊ดแตกกลางบ้านกันขนาดนี้นะคะ มาเต็มเพลงเนี่ยจะขนาดไหนนะคะ เราได้เห็นพลังจริงๆค่ะ ซึ่งต้องบอกว่า เอ่อ สายฟ้าฟาดเนี่ยดูแล้วมีความหมายกับน้องมากๆเลยนะคะ เรารู้สึกว่ามันหมายถึงอุปสรรคหรือความยากลำบากที่ลิซ่าได้ผ่านมาด้วยนะคะ เดี๋ยวเราต้องรอฟังกันว่าความตั้งใจนะของทาง วาย จี แล้วก็น้องเนี่ย จริงๆมันมีเรื่องนี้มาเกี่ยวหรือเปล่า นอกจากเรื่องของความแรงฟาดๆนะคะที่เหมือนพายุเข้าแบบนี้นะคะ จะเป็นเรื่องของอะไรได้อีก แต่แอดมองถึงเรื่องความพยายาม ความฝ่าฟันค่ะ หลังพายุผ่านไปทุกอย่างจะสดใสเสมอนะคะ เหมือนกับน้องค่ะ สิบ กว่าปีที่ต้องฝ่าฟัน สู้มาจนถึงทุกวันนี้นะคะ ความสามารถที่มียันให้โลกใบนี้เห็นว่าเธอมีดีนะคะ วันนี้ก็ได้มีโซโล่เป็นของตัวเองเป็นครั้งแรกในชีวิตแล้ว เราไม่รู้แหละ แต่นี่เป็นโอกาสครั้งสำคัญ เราต้องผลักดันให้มากที่สุดนะคะ ส่วนโอกาสต่อๆไปก็ว่ากันไปอีกทีนึง แต่รอบนี้ต้องเอาให้อยู่หมัดนะคะ
ก็ต้องบอกนะครับว่าส่วนตัวเนี่ยรู้สึกว่า เอ่อ น้องเนี่ยผลงานของน้องเนี่ยส่วนใหญ่เลยนะครับที่เห็นหลายๆแบรนด์ร่วมกับน้องเหมือนกันนะเขาก็เน้นส่วนของการเล่นแสงเล่นสีกันเยอะนะครับอย่างแคมเปญของ Bulgari ล่าสุดนั้นก็เป็นแสงเป็นสีเหมือนกันใช่ไหมครับอันนี้ก็เป็นอารมณ์แบบเล่นแสงเล่นสีนะครับคิดว่าส่วนตัวเนี่ยน้องน่าจะชอบงานประเภทนี้ด้วยนะครับแล้วก็แสดงถึงความร้อนแรงนะครับมีฟ้าผ่าเปรี้ยงปร้างเลยเชื่อว่าหลายๆคนก็น่าจะรู้สึกได้นะครับว่ามันดูร้อนแรงแล้วก็รวดเร็วนะครับคิดว่าน่าจะออกมาดีมากๆแน่ๆครับ แต่ก็มีหลายๆคนบอกว่าแหมช่วยเติมความสว่างเข้าไปหน่อยได้ไหมรู้สึกมืดเหลือเกินนะครับก็ต้องบอกว่าแหมมามืดๆแบบเนี้ยดีแล้วครับน่าจะเป็นสไตล์ของน้องเนอะดูแล้วออกแนวแบบอาร์ตอาร์ตต้องแบบคิดนิดนึงอะครับว่าแบบมันเป็นยังไงอะไรยังไงจะมาให้เห็นแบบสว่างหมดเลยก็กระไรอยู่นะครับคิดว่าเนี่ยเป็นตัวตนของน้องที่แท้จริงครับน้องน่าจะพยายามใส่ทุกอย่างที่เป็นตัวเองแล้วก็คิดว่าชอบเนี่ยเข้าไปในงานชิ้นนี้แน่ๆครับเพราะว่าโอ้โหอย่างที่บอกว่ามันเป็นงานที่เราก็รอคอยน้องเองก็รอคอยเหมือนกันนะครับน้องคงทุ่มสุดตัวเอาความเป็นตัวเองเนี่ยใส่เข้าไปในงานอย่างสุดชีวิตเหมือนกันครับส่วนตัวคิดว่าแบบนี้นะ
เติมไฟให้น้องหน่อยได้ไหมอะ
ไม่น่าได้นะ น่าจะเป็นแบบ <tsk> ความชอบของน้องนะครับนะ ก็คงเติมอะไรไม่ได้นะ
เออ อีกอย่างน่าจะเป็นเซอร์ไพรส์ด้วยไหมก็คือหมายถึงว่าเดี๋ยวพอเปิดตู้ออกมามันชัดกว่านี้ทุกคนก็จะแบบโอ้มันเป็นอย่างนี้เหรออะไรอย่างเงี้ย
หรืออาจจะเปิดออกมาแล้วก็มืดเหมือนเดิมก็ได้นะครับ อันนี้เราก็ไม่รู้ต้องรอดูกันต่อไปนะครับ
แต่บอกแอปโป้นิดนึงว่าเมื่อกี้พอตอนใกล้จบคลิปอะมันเป็นภาพกว้างออกมา มันเหมือนน้องนั่งอยู่บนแท่น
อืม
something อะไรบางอย่างไม่รู้อะ
แล้วก็มีฟ้าผ่าไปฟ้าผ่ามาเนาะ เหมือนพายุไหม
คิดคิด
พายุที่รุนแรงโหมกระหน่ำ คือเปรียบตัวเองเหมือนกับพายุไหมครับ?
อันนี้คือเหมือนเป็นเขาใส่เอฟเฟกต์ใช่ไหม
อืม
แล้วคิดว่า เอ็ม วี จริงน่าจะประมาณนี้ปะ
อาจจะมาแนวนี้หรือเปล่า หรือไม่ก็อาจจะฉีกไปเลยเป็นแบบอีกแบบไปเลยอะครับ ก็คือยังตอบอะไรไม่ได้เลยเหมือนกันเนาะ
เออ
ไม่กล้าเดาทางเหมือนกัน เพราะว่าน้องเนี่ยเป็นคนที่เดาทางค่อนข้างยากเลยอะนะครับ ก็ โอ้โฮ เดาไม่ถูกจริง ๆ เนาะ
เนาะแต่คืนนี้ประมาณนี้มาให้ตื่นเต้นกันเท่านี้ก่อนนะคะ นี่เขาเขียนว่าเป็น ทีเซอร์ แฮชแท็ก วัน คือเดี๋ยวมันจะมีอีกอ่ะ
อืม
คือมันจะตื่นเต้นขึ้นไปอีกเรื่อยๆด้วยนะคะ
ต้องมากันแบบเรื่อย ๆ แบบนี้แหละครับ มาเรื่อย ๆ แต่ว่า โอ้โฮ มาแต่ละครั้งก็กระเพื่อมโลกออนไลน์ทุกครั้งเหมือนกันนะครับ
จากที่แน่ๆ ทีเซอร์สั้นๆ แต่ว่าล้านแตกไปแล้วนะคะ คืนนี้เผลอๆทะลุสิบล้านหรือเปล่ายังไม่รู้เลย อาจจะเป็นไปได้
โอ้ เป็นไปได้ทุกอย่างครับเพราะว่าทุกสถิติที่มีก็ทำลายไปแทบจะไม่เหลืออะไรแล้วอะนะครับ
เออ เขาบอกว่ากฎฟิสิกส์กฎการตลาดทุกอย่างเนี่ยลิซ่าทำลายหมดแล้ว หรือแม้แต่เศรษฐกิจอย่างนี้น้องก็ยัง pre-order จน
ใช้กับลิซ่าไม่ได้เลยครับ เพราะว่า โอ้โฮ น้องเนี่ยฮอตมาก ๆ แล้วก็ฐานแฟนเนี่ยคือแน่นหนาแบบสุด ๆ จริง ๆ นะครับ
โอเคค่ะ วันนี้มาพูดถึงทีเซอร์ตัวแรกกันก่อนเนาะกับสไตล์แบบนี้ แล้วเดี๋ยวตัวต่อไปยังไงเจอกันแน่ เดี๋ยวจะมานั่งวิเคราะห์กันแบบนี้นะคะอ่าวันนี้ LisaWay ไปก่อนจ้า
สวัสดีครับ